เทสผมgaz0k นะครับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงจุดเวลกันนะครับผมระหว่างเวล1จนถึงเวล40หรือว่ากลางเกมเลยนะครับผมจะมีจุดไหนบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับโอเคนะครับผมก็ตามต้นคลิปที่พูดไปนะครับในคลิปนี้นะครับผมจะแนะนำจุดฟาร์มตั้งแต่เลเวล1ถึง40เลยนะครับผมซึ่งถ้าใครถามว่าคลาสอะไรควรที่จะเล่นในช่วงต้นเกมไปถึงหลังเกมหรือว่าเล่นคลาสอะไรดีนะครับผมตอบในตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผมว่าสามารถเล่นได้ทุกคลาสนะครับผมอยู่ที่ว่าเราไม่เล่นคนเดียวไหมถ้าเราไม่เล่นคนเดียวเนี่ยเราก็เล่นสาย damage ไปก็ได้นะครับผมเพราะว่าถ้าเป็นสายแท้งหรือว่าสายดาบโล่เนี่ยมันก็น่าจะไม่มี damage นะครับผมหรือว่าถ้าใครไม่เล่นกับเพื่อนก็มีคนนึงดาบโล่คนนึง damage มันก็จะทำให้การฟาร์มเนี่ยเร็วขึ้นมากๆนั่นเองนะครับผมประมาณนี้สำหรับเรื่องคลาสนะครับผมแล้วก็ในช่วงเลเวลต่างๆเนี่ยมันจะมี stat เสริมที่ควรเก็บนะครับผมแตกต่างกันออกไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำทีละช่วงเลยนะครับช่วงแรกนะครับผมเลเวล1-10นะครับช่วงเลเวล1-10นะครับผม stat เสริมตามอาวุธนะครับผม stat เสริมคืออะไรอะ stat เสริมนะครับผมคือแบบว่าค่าที่เสริมมาจาก ค่าหลักนะครับเช่นของผมเนี่ยกระเป๋าของผมเนี่ยปกติมันจะเป็นค่าหลักเนี่ยเป็น max well หรือว่าน้ำหนักสูงสุดใช่ไหมครับแต่ว่ามี stat เสริมในเรื่องของ luck มี life per kill เข้ามาอันนี้คือ stat เสริมนะครับผมหรือว่าตรง secondary อันนี้คือ stat เสริมหมดเลยนะครับโอเคนะครับผม stat เสริมที่ควรเก็บในช่วงเลเวล1-10หรือว่าต้นเกมนะครับผมก็คือ XP bonus แล้วก็ life per second นะครับ XP bonus นะครับผมเพื่อให้เราเนี่ยสามารถไปใส่ของ tier 2หรือว่าไปตีมอน tier 2ได้ไวมากขึ้นนะครับเพราะว่า คือในเกมนี้เนี่ยมันของมันจะแบ่งตาม tier นะครับผมซึ่งแต่ละ tier เนี่ยมันก็จะห่างกันประมาณ 10-20 เลเวลนะครับผมเช่นของ tier แรกเนี่ยจะใส่ได้เวล1นะครับผมแล้วก็ของ tier ที่2จะใส่ได้เวลตอนเวล10อะไรประมาณนี้นะครับผมเพราะงั้นเนี่ยในช่วงเลเวล1-10 ก็หาไอเทมที่มี XP bonus นะครับผมเพิ่ม XP แล้วก็ Life per sec ก็คือเพิ่มเลือดต่อวิเนี่ยเร็วขึ้นนั่นเองนะครับผม แล้วก็จุดฟาร์มก็นี่นะครับช่วง 1-5 ก็อยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับหน้าเมืองนะครับผม ก็จะได้หาเงินด้วยนะเพราะเราจะได้ฟาร์มพวกมอนตัวเล็กๆนะครับผมแล้วก็เอาเงินไปเอาของไปขายตรงร้านค้าจะได้เงินเริ่มต้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับหรือว่าแบบว่าถ้าใครแบบมีเพื่อนก็มาลาก4ตัวตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ย4ตัวตรงนี้นะครับผมลากมารวมกันแล้วก็คนนึงก็แทงค์นะครับคนนึงก็ตีอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ตีพวกแบบว่าบ๊อบปกตินะครับผมเวล1-5นะครับพอเวล5-10นะครับผมมันจะมี มอนกองหนึ่งนะครับผมที่ชื่อว่าบ๊อบปี้นะครับ มอนมันจะแบบว่าเป็นอีกขั้นหนึ่งของบ๊อบแต่ว่ามันจะเป็นแบบว่าเกิดใกล้กันเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเกิด4ตัวนะครับตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมมันเกิด4ตัวนะครับผมเวล5-10ก็สามารถมาฟาร์มตัวนี้ได้นะครับเปิด hard skin นะครับผมแล้วก็ตีให้คนนึงตีให้คนนึงแทงอะไรประมาณนี้นะถ้ามาคนเดียวก็สายขวานก็คือใช้ skill เนี่ย skill นี้นะครับผม นี่ครับ skill แบบว่า ฟันขึ้นดาบก็ได้นะครับผมก็ลากเรื่อยๆนะครับผมจนถึงเลเวล10เลยนะครับหรือว่าถ้าแบบว่าพอลากมาช่วงนึงก็มาดูบอสเกิดนะครับถ้าบอสเกิดก็ตีบอสก็ได้นะครับตีบอสก็ได้ XP ค่อนข้างเยอะนะครับผมเดี๋ยวผมตีให้ดูนะ เนี่ยก็ตีบอสไปเรื่อยๆเลยก็ได้นะครับ แนะนำว่าหลบ skill หลบ pattern บอสด้วยนะแต่นี่คือผมไม่ว่าสูงแล้วก็เลยไม่หลบแล้วก็ตีไปเลยนะครับ อ่ะบอสก็จะมีของ drop นะครับผมเยอะกว่าตัวอื่นนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับเวล5ถึง10นะครับผมช่วงเลเวล1ถึง10เนี่ยก็อยู่เมืองแรกไปนะครับผมเก็บของขายไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็อย่าลืมทำ quest ด้วยนะครับเพราะว่าการทำ quest นะครับมันสามารถที่เราสามารถพาเราไปเมืองที่2ได้นั่นเองนะครับซึ่งเมืองที่2นะครับผมอยู่ในช่วงเลเวล1เอ้ยไม่ใช่เลเวล1สิอยู่ตรงช่วงเลเวล10ถึง20นั่นเองนะครับผมก็มาตรงเมืองนี้เลยนะครับ Den Forest นะครับซึ่งในช่วงเลเวล10ถึง20นะครับผม stat เสริมที่ควรเก็บนะครับผมนั่นก็คือ HP แล้วก็ Luck นะครับเพราะว่า1เลยครับผมทำไมต้องเก็บ HP เพราะว่า1เนี่ย เมือง2นะครับมันค่อนข้างที่จะไกลจากเมือง1เวลาเราจะขายของหรือว่าอะไรเนี่ยเราต้องวิ่งจากเมือง2ไปเมือง1หรือว่าถ้าใครมีใบ warp ใบ warp จะหน้าตาแบบนี้นะครับผม Scroll of City Portal ตรงนี้นะครับอันนี้คือใบ warp ถ้าใครมีใบ warp ก็ แล้วแต่ว่าแนะนำว่าเริ่มเกมเนี่ยขายดีกว่านะครับมันได้เงินไปสุ่มของซื้อของ แนะนำว่าแบบคุ้มกว่านะครับก็ในส่วนของเลเวล10ถึง20นะครับผมก็ stat ที่ควรเก็บนะครับผมก็คือ HP แล้วก็ Luck นะครับ HP เพื่อให้เราเนี่ยมีโอกาสตายได้ยากขึ้นนะครับผมแล้วก็ทำให้เราเนี่ยอยู่ฟาร์มได้นานขึ้นนะครับผมแล้วก็ส่วน Luck เนี่ยคือเรามีไว้เพื่อที่จะมี drop ของนะครับผมมีโอกาส drop ของที่เป็นเกรดดีขึ้นได้สูงขึ้นนะครับคือยิ่ง luck สูงโอกาสออกพวกสีเขียวน้ำเงินม่วงแดงเนี่ยจะสูงขึ้นนั่นเองนะครับผมตามนี้นะครับซึ่งตรงจุดแรกนะครับผมที่เวล10ถึง20ควรฟาร์มคือจุดนี้นะครับนี่จุดนี้นะครับจะมีมอน2กองนะครับผมก็คือกองตรงนี้3ตัวแล้วก็กองตรงนี้อีก3ตัวนะครับผมก็ลากพวกนี้ทีละกองนะครับผมตีไปเรื่อยๆนะครับพอเวลประมาณสัก15 16นะครับผมก็มาตรงกองนี้นะครับนี่กองนี้จะมี4ตัวนะครับก็ลาก4ตัวนี้ฟาร์มได้เลยนะครับผมตรงช่วง16ถึง20นะครับ อ่ะตามนี้นะครับผมก็เนี่ยฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะเวลประมาณเวล10ถึง20เนี่ยมันจะมี skill ที่2ของคลาสได้มานะครับผมก็คือ skill ถ้าเป็นของดาบคู่จะเป็น skill หมุนถ้าเป็นของขวานก็คือ skill ตีพื้นถ้าเป็น skill ของดาบโล่ก็จะเป็น skill โล่ระเบิดนะครับก็ตามนี้นะครับผมเวล10ถึง20ไม่มีอะไรยากนะครับผมแล้วก็ stat เสริมก็เก็บ HP กับ Luck ตามนี้นะครับต่อมานะครับผมเลเวล20ถึง30นะครับแนะนำว่า20ถึง30นะครับผมฟาร์มตรงนี้นะครับนี่ ฟาร์มตรงนี้ที่เดิมนี่แหละครับผมนี่ตรงนี้นะครับผม3ตัวนี้นะครับ เนี่ย3ตัวนี้ลากดีนะครับผมแล้วก็3ตัวนี้ลากดีนะครับหรือว่าถ้ามามากกว่า1คนก็ต่างคนต่างลากก็ได้นะครับผมเนี่ยลาก3คนเอ้ยลาก3ตัวแล้วก็อีกคนนึงก็ลาก3ตัวแล้วก็มารวมกันแล้วก็ค่อยเปิด ค่อยเปิดโล่ฟาร์มหรือว่าถ้ามาคนเดียวก็คือลากทีละ3ก็ได้นะครับแล้วแต่เลยนะครับผม โอเคนะครับพอเวลมาเรื่อง25 26นะครับผมก็มาอยู่ตรงนี้ก็ได้นี่นะครับคนนี้มา27ก็มาฟาร์มตรงนี้นะครับผมถือว่าเขานั่งดีเลยนะครับตรงนี้มันจะมีมอนที่เป็นไม้นะครับผมเป็นท่อนไม้อยู่ประมาณเวล20นะครับ ก็สามารถฟาร์มตัวนี้ได้ถึงเลเวล30เลยนะครับผมเนี่ยผมฟาร์มไม้3ตัวตรงนี้ครับเห็นไหมเนี่ยตัวเนี้ย ว่าผมฟาร์มไม้3ตัวตรงนี้นะครับผมสลับกับฟาร์มหนอนตรงนี้นะครับผมจนเลเวล30เลยนะครับแล้วก็ stat เสริมที่นำสลับ เลเวลช่วง 20-30 นะครับนั่นก็คือ Particle Attack นะครับซึ่งParticle Attack นะครับผมคืออะไรนะครับมันต่างจาก Damage Attack ปกติไหมมันเหมือนกันนะครับผม Particle Attack กับ Damage ข้างบนเนี่ยตรงนี้เห็นไหมครับผมตรง Offense แล้วก็ Particle Damage ตรงนี้เนี่ย มันคืออันเดียวกันนะครับผมแล้วก็ไอเทมบางชิ้นนะครับผมมันจะติดมาด้วยนะครับซึ่งผมไม่มีตอนนี้นะคือผมเคยได้แหวนที่มันเพิ่ม Particle Attack 5 ก็มีนะครับผมแนะนำว่าอยู่ช่วงประมาณ 20-30 นะถ้าได้ แหวนหรือว่าประดับต่างๆที่มีห้อย Particle Attack ก็แนะนำว่าใส่ไว้มันจะเพิ่ม damage ได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนั่นเองนะครับผม แล้วก็อีกค่านึงก็คือค่า luck เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็อีกค่าหนึ่ง HP นะครับก็ stat เสริมของ 20-30 ก็คือ Particle Attack นะครับ luck แล้วก็ HP นั่นเองนะครับผม ประมาณนี้สำหรับช่วงเลเวล 20-30 นะครับไม่มีอะไรยากนะครับมันเป็นช่วงเปื่อยๆนิดนึงนะครับสุดท้ายนะครับผมช่วงเลเวล 30-40 นะครับผม เราก็ทำ quest มาเรื่อยๆนะครับมันจะมี quest ให้เราทำนะครับผมเพื่อไปยังเมืองที่ 3 หรือว่าโซนที่ 3 นะครับ โซนที่ 3 ตรงนี้นะครับผมหลักๆเลยนะครับผมในเรื่องของ เลือดเราต้องเยอะจริงๆนะครับผม คือในช่วงเลเวล 30-40 นะครับมันจะมาตรงโซน 3 นะครับผมแล้วก็ stat เสริมที่แนะนำที่สุดเลยนะครับผมนั่นคือเรื่องของ HP นะครับเพราะว่าเมือง 3 เนี่ยมอนมันค่อนข้างจะแรงนะครับผมถ้าเราแบบว่าอยู่เมือง 2 แล้วแบบเราไม่ค่อยมีของที่เกรดดีๆอะไรเงี้ยเรามาเมือง 3 มันจะฟาร์มค่อนข้างยากนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าใครจะมาเมือง 3 หรือว่าฟาร์มเวล 30-40 นะครับผมแนะนำว่าหาไอเทมที่มี HP เยอะๆมานะครับผมแล้วก็ถ้ามีไอเทมที่ติด Particle Attack ก็เก็บมาด้วยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือ XP Bonus นะครับผมเพราะว่าช่วง 30-40 เนี่ยมันค่อนข้างจะนานมากๆนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับการฟาร์มเวลนะครับผมถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนหรือว่าอยากรู้ข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมก็สามารถถามผมได้เลยนะครับผมเอ้ยลืม ในช่วง 30-40 นะครับผมก็ฟาร์มพวกนี้นะครับผมฟาร์มเนี่ยเห็ด4ตัวนี้นะครับผมตั้งแต่เลเวล 30-40 เลยนะครับผมก็คือ ตัวเดียวยาวๆ10เวลนะครับผม วิธีการฟาร์มก็เนี่ยลากปุ๊บแล้วก็เนี่ยตีปุ๊บแล้วก็เก็บ อันนี้ไม่โดน <laughs> อันนี้ไม่โดนนะครับผมเนี่ยแนะนำว่าเวลาเราลากบอลให้เราวิ่งนะฮะให้เราเก็บอาวุธวิ่งนะครับมันจะได้วิ่งเร็วมันจะได้ตามเราไม่ทันนะครับเนี่ย ลากวิ่งแล้วก็ตีนะครับปุ๊บแล้วก็ออกเห็นไหมมันจะไม่เสีย damage นะครับผมใครเอา step นี้ไปใช้ก็ได้นะครับแล้วแต่ โอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับการฟาร์มเวล1-40นะครับผม ก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่ผม นำมาแนะนำเนี่ยเป็นวิธีที่ผมใช้ในการฟาร์มเวลจริงๆนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยแต่ละคนก็มีจุดฟาร์มที่แตกต่างกันออกไปนะครับผมแต่ว่าดูคลิปผมเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับผมโอเคประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub ให้กับช่อง gaz0k ด้วยนะครับผมแต่ว่าอยากผมทำคลิปอะไรหรือว่าอยากจะถามข้อมูลอะไรก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมงั้นไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย